สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวมินตรา เนตรวิจิตร นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุพรรณบุรี วันนี้จะมาท่องบทอาขยานเรื่องทัพเก้าพุทธองค์ค่ะ เมื่อตั้งใจอุดแล้ว จงลุย มิใช่หยุดนั่งคุยนะเจ้า อย่างนี้จึงจักฉลุยตามพ่อ นี่แหละเดินตามเท้า ทัพเก้าพุทธองค์